ที่จริงอยากกินครัวซองแต่ว่าอยากกินอะไรที่มันเป็นอันนี้ก็เลยไม่ได้สั่งครัวซอง อยากกินที่มันเป็นอาหารรองท้องไปเลยเพราะว่ายังไม่ได้กินอะไรตอนเช้า สวัสดี 2,300 คนนะคะ ชุดสีน้ำเงินสวยมากขอบคุณพี่ป๊อกกี้ค่ะ มาในธีมสีน้ำเงินช่ำๆเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาพี่ปองก็ใส่ชุดนี้แหละ <laughs> ขี้เกียจซื้อชุดบ่อย ใช้ให้มันคุ้มค่าบ้างเพราะว่าบางชุดใช้แค่งานเดียว พี่เตือนใจสวัสดีค่ะ <laughs> มันใส่งานเดียวมันไม่คุ้ม <laughs> ใส่หลายๆงาน มันจะได้ประหยัด มันจะได้ประหยัด ดื่มน้ำมะนาวค่ะ มันไม่มีให้ดื่มมาสิ พอก่อน พักมะนาวก่อนค่ะทุเรียนอร่อยมากค่ะ สั่งไป3 รอบแล้ว หยุด2 วันนะคะหยุด2 วัน หยุด2 วันหยุด2 วัน พักบ้าง เหนื่อยไหมก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่อะค่ะ มันต้องทำงานอะทุกคนชีวิตคน นะ เหนื่อยกับการที่เราได้ทำงานดีกว่าเหนื่อยกับการที่เราไม่มีงานทำ <laughs> ไม่มีงานทำเหนื่อยกว่านะ เหนื่อยกว่านะ มันจะเหนื่อยใจ อันนี้เหนื่อยกายมันไม่เป็นไรหรอก ชุดวันที่ใส่ไปวัดกาดเงาสวยมาก <coughs> จริง นะ อยากกินทุเรียนรออีก2 วัน เดี๋ยววันที่5ขายเหมือนเดิม วันที่5จะขายเหมือนเดิมค่ะ วันที่5เด้อวันที่5เด้อ ขายเหมือนเดิม เป็นคนมีความคิดดีมาก มังคุดขายยากพี่เตือนใจเคยขายแล้ว ขนส่งมันค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวัง เพราะว่ามังคุดอะถ้ามันกระแทกอะมันจะเป็นลูกแก้วหมด แล้วขนส่งประเทศไทยก็รู้อยู่ ยากเคยกินค่ะเคยไม่ใช่เคยกินเคยขายละ เคยขายอยู่ปีหนึ่งขายแพงด้วย เอาแบบลูกใหญ่ๆเลยนะมังคุดลูกใหญ่ๆมาขาย สรุปก็คือ ปัญหาเยอะเยอะกว่าทุเรียนไปอีก มันเป็นลูกแก้วหมดเวลามันกระแทกอะเวลามันส่ง มังคุดอะมันช้ำไม่ได้เลยมังคุด <coughs> มังคุดช้ำไม่ได้เลย เป็นลูกแก้ว ช่วงนี้ก็จะ บวมๆหน่อยนะคะเพราะว่า ช่วงนี้อาจจะบวมๆหน่อยเพราะว่ากินดีอยู่ดี <laughs> กินดีอยู่ดีค่ะเลิกกักแล้วรักก่อนนะเตงจบ ทุเรียนอร่อยมากตรงปกลูกใหญ่เนื้ออร่อย ถ้าไม่อร่อยขายไม่ได้นะคะอยู่จนถึงทุกวันนี้ไม่ได้นะคะทัวร์ลงสนั่นหวั่นไหวแล้ว เพราะว่าขายแพงมาก จริง ไม่เมื่อยเลยไม่เมื่อย มันไม่ใช่งานหนักนะคะ ยกทุเรียนมันไม่ได้งานหนักมาก ไม่ได้ไม่งานหนัก อะไรที่ทำเองได้ฝึกทำไปเถอะ แล้วมันก็จะสบายเรา เหมือนดิฉันยกขายทุเรียนอ่ะดิฉันชอบยกเองเพราะว่าหนึ่งดิฉันจะรู้ ดิฉันยกทุเรียนขายเองดิฉันจะรู้อารมณ์ลูกค้าว่า ยกลูกค้าต้องการแบบไหนมันเหมือนเราแบบ entertain ลูกค้าได้อะเวลาเรายกเองชั่งเองอะไรอย่างเงี้ย อ่านเม้นแล้วเราก็จะรู้ลูกค้าขอ2ลูกขอลูกเดียวขอ3ลูกขอแบบลูกใหญ่ลูกเล็ก มันทำให้เรารู้สึกแบบได้ entertain ลูกค้ามันสนุก ได้คัดลูกทุเรียนเองชั่งเอง บอกราคาเองลดราคาเองอะไรอย่างเงี้ย ก็มีความสุข3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเนี่ยขนาดยกทุเรียนยังอ้วนขนาดนี้ยกทุกวัน <laughs> ถ้านั่งเฉยๆมันแบบมันขี้เกียจไม่อยากขี้เกียจ อันที่แบบไม่อยากนั่งแล้วขายเฉยๆเพราะว่ารู้สึกว่า เวลานั่งขายเฉยๆมันขี้เกียจ มันขี้เกียจไม่อยากขี้เกียจ ไม่อยากขี้เกียจได้เอ็กซ์ไซส์ด้วย ได้เอ็กซ์ไซส์ด้วย ไม่อยากขี้เกียจ ไอ้ที่ยกทุเรียนเองนะคะมันไม่ใช่อะไรคือ เราแค่รู้สึกว่าเราไม่อยากขี้เกียจ เราไม่อยากขี้เกียจ เราไม่อยากขี้เกียจ ทำงานต้องอย่าขี้เกียจ เวลาทำก็ทำเวลาทำก็ทำเวลาพักก็พัก ไม่อยากขี้เกียจ เราเหนื่อยแล้วเราแบบ มีค่าตอบแทนที่มันคุ้มกับความเหนื่อยก็เหนื่อยไปเถอะค่ะ เหนื่อยกับงานดีกว่าเหนื่อยกับอะไรอย่างอื่นนะเหนื่อยกับงานดีกว่า ส่งอะไรมาวะ เอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งในกระเป๋าให้อาจารย์ที่เรียกอาจารย์ด้วย
จานไว้ไหน
ไหน
อยู่ในกระเป๋า
ใช่ไหมพี่บุ๋มนะเหนื่อยกับงานมันได้เงินนะ
ฮัลโหลครับ
เหนื่อยกับงานมันได้เงิน
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวขึ้นไปรับครับ
ฟอร์ดมาแล้วฟอร์ดมาถึงแล้ว
ได้ขอเปิดประตูให้ด้วย
ปกรณ์มาถึงแล้ว เราจะโพสต์ตามน้ำฝนบ้าง <coughs> ใช่ฟอร์ดมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะก็นอนด้วยกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ นอนด้วยกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ว่าวันนี้มันผิดพลาดตรงที่ดิฉันนึกว่าดิฉันแจ้งไอ้ตะ ดิฉันนึกว่าดิฉันแจ้งไอ้ตะไปชัดเจนแล้วว่าให้ไปแต่งหน้าที่คอนโดเพราะปกติอะถ้าดิฉันแบบมาเดินทางจากจันทร์มากรุงเทพเลยถ้ามาออกโหนน่ะดิฉันจะขอออฟฟิศป๋าหนุ่ม ดิฉันจะมาแต่งที่ออฟฟิศป๋าเขา พอแต่งปุ๊บเข้ารายการเลยแต่ถ้ามาพักที่กรุงเทพมาค้างอ่ะดิฉันก็จะแต่ง ที่โรงแรมที่พัก ไอ้ตาน่าจะสื่อสารผิดมันบอกว่าอาจารย์บอกว่าจะมาแต่งที่ช่องสาม ก็เลยขอห้องเขาไว้ แล้วพี่ก๊อฟนางก็มารอที่นี่แล้ว ก็เลยต้องมาแต่งที่นี่ สื่อสารผิด ดิฉันก็เลยไม่ได้ปลุกฟอร์ดเมื่อเช้าดิฉันก็เลยไม่ได้ปลุกแฟนเมื่อเช้า ก็เลยให้นางนอนเพราะคิดว่าเดี๋ยวเราตื่นอาบน้ำเสร็จแล้วเราแต่งหน้า แต่งใกล้เสร็จแล้วค่อยปลุกนางอาบน้ำสรุปผิดคาดหมดดิฉันก็เลยต้องออกมาก่อน ดิฉันก็เลยต้องออกมาก่อนแล้วก็ให้นางตามมา ทีหลัง
อ๋อ สวยมากเลย
เคยมาออฟฟิศพี่หนุ่มไหม
เคย
ตอนนี้เคยมาไหม ไปกินข้าวกินปลาไปก่อน
อุ้ยใส่สีเหมือนกันเลยอะ
ง่วนอ่ะ
รู้สวยมากเลยเห็นตั้งแต่อยู่ในไลฟ์พี่ก๊อฟแล้วอ้าวพี่ก๊อฟแกไปไหนหรอ
ต่างจังหวัด
พี่ก๊อฟมีงาน
อ้าวกลับแล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาอีกที
ทำไมอยากเข้ากล้องล่ะ
ใช่ สวยมากค่ะเฮ้ย น่ารักอ่ะ วันนี้แบบเงียบมากเลยอ่ะ อุ้ยคุณติ๊กคุณติ๊ก ชุดเหมือนกันเลย <laughs> เหมือนตรงไหน เหมาะกันจังเออ ละออจะนับ
ดู ออกมากี่โมง
ออกมาประมาณเที่ยง
จริงค่ะสวยหล่อ ใส่เสื้อสีตามเหรอ
ใช่เห็นไลฟ์ยังไงก็เลยแบบเออไปซื้อเลยไปซื้อมาใส่แล้วก็ค่อยขี่รถมา
หืม
<laughs>
ไม่ค่อยจะ วันนี้ไม่ได้ขายทุเรียนนะคะขายสวยกับขายขิง
เอออะไรนะ
วันนี้ขายขิง
ขายเสือขายขิง
ขายขิง
เอ้ย แฟนแพรรี่เหรอครับ
ผัวค่ะผัว ไม่ใช่แฟนค่ะเป็นผัว
แต่งหรือยัง
เดี๋ยวจะเล่นเพลงนี้เลิกกักแล้วล่ะ
ได้
ก็
เล่น
จะเดินเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินเดี๋ยวตอนออกไปออกรายการเสร็จกันเดินแบบเดินเดินแบบเท่ๆเอ้าทำไมล่ะฉันรักทูลกระหม่อม
อ๋อ
ฉันเป็น to be number one
เลิกกักแล้วรักก่อนนะเตง ถ่ายรายการกี่โมง ถ่ายรายการกี่โมง
บ่ายสอง
โอ้โห
<laughs> ก็มันเป็นช่วงออนไลน์อ่ะจบจากออนไลน์โหนปกติแล้วก็เข้าโหนกระป๋อง
อืมโอ้ my god
มันเป็นช่วงลูกค้าเข้า อ้าวจริงเปล่าโอน 3,000จริงเปล่าเดี๋ยวปักก่อน ทุกคนดิฉันจะได้ตังค์ละ
อ่ะปักเลยปักเลย
โอนจริงเปล่า
คนละครึ่งนะ
พร้อมเพย์มาเลยพร้อมเพย์มาก่อนเดี๋ยวพร้อมเพย์มาก่อน พร้อมเพย์มาก่อนเลยจ้ะ เอ้ยไม่ใช่ผิด
ผิดอันผิดอัน
มา
มา
พร้อมเพย์ค่ะพร้อมเลย
ไหนพร้อมเพย์
พร้อมเพย์ก่อน เตรียมจดเบอร์พร้อมเพย์ค่ะ
อ่ามาเตรียมเลย
มาค่ะ
รับครับ
<laughs> พร้อมเพย์ค่ะ
ได้เงินง่ายๆเอ้าถ้าเขา
0800668629เดี๋ยวรอเลย จดเบอร์พร้อมเพย์ค่ะ ใครโอนมาปุ๊บหอมเลย 0800668629นะขอค่าสตาร์บัคคืนหน่อย
เออ
0800668629ค่ะมา
<laughs>
เอายอดยังไม่มานะคะ ยอดยังไม่เข้านะคะ
มีคนโอนมาจริง
080 080 066
สวยหล่อ แน่นอนอยู่แล้วฟอร์ดหล่อมากค่ะ เห็นที่ไปที่ไลฟ์ล่าสุดไหมที่เขาบอกว่าเอ้าเราก็ต้องดูคนที่ภายนอกด้วยไม่ใช่ดูคนที่ภายในอย่างเดียว เพิ่งเห็นมาเมื่อวานก่อน
มันก็ต้องแน่แหละ ใช่ปะล่ะ
หล่อมากค่ะต้องบอกด้วยนะครับ <laughs> ในที่มีสองคน
อีฟอร์ดอีบ้า ไม่มีใครส่งของขวัญให้เลยเดี๋ยวเราปักของขวัญดีกว่า ของขวัญมาเลยเร็วๆเป้าหมายสายฟ้าแลบ
อ่า
ส่งใจส้มมาค่ะ ใจส้มมาเลย
นี่
ใจส้มมาค่ะ39 ใจ ใจส้มมาเลยค่ะ
อุ้ยเร็วเลยนะ จะหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ใจส้มมาเลยค่ะ39ใจจบ เสียงอะไรอะตุ้ม ใจส้มมาเลย39ใจเร็วๆจบ
มีคนถามว่าวันนี้มาออกรายการอะไร
คน
ก็คือฟอร์ดจะมาคุยกับพี่แพรรี่เรื่องไออนาคตเนี่ยแหละ แล้วก็ที่
โหนกระป๋อง โหนกระป๋อง
<laughs> โหนกระป๋อง
ทุกคนส่งใจส้มมาหน่อยเร็ว
มันครบแล้วหรือเปล่ามันครบแล้วน่ะ
ยัง นู่นยังอีกตั้งยังไม่ถึงครึ่งเลย
อ๋อยังไม่ถึงครึ่งเลย
ทุกคนขอใจส้มหน่อย39ใจ ได้ไหมคะ ใจส้มใจส้มอุ้ยจะเต็มแล้วใจส้มหนึ่งดวงค่ะขอหน่อย
ก่อนนั่งก่อนยังไม่ไปไหนใช่ไหม
ดังไปเถอะ ทุกคนใจส้มค่ะ มีอะไรเดี๋ยวเคลียร์กับป๋า
เออ ทำเก้าอี้หักอย่างนี้ได้ออกโหนกระแสไหมอ่ะ วันนี้สวยจ้าอ้าว เออน่าจะเอาทุเรียนขึ้นมากรุงเทพเนาะ
ใช่ไหม
ไลฟ์ที่กรุงเทพเลยเพราะวันนี้เสร็จตัว
<laughs> นี่เดี๋ยวจะขายทุเรียนทอดดีกว่า
เฮ้ยทุเรียนทอด
สวยๆ
ทุเรียนทอด
ทุเรียนทอดโปรแต่งงานมีส่วนลด2ถุง
น่ากินอ่ะ
จาก 1,000 บาทเหลือ800 บาท
อืม สวยมาก แล้ววันนี้มีแค่สองคนเหรอออกแค่สองคนเหรอ
ก็มีพี่ป๋องมีพี่ทนายแก้วแล้วก็
พี่ป๋องเหรอ
พี่ป๋องแกมึนนะ
แกตลกเลย
ขอบคุณค่ะ
เออ
อุ้ยเต็มแล้วว่า
เต็มแล้วตั้งอีก
สำเร็จ
เต็มแล้วตั้งอีกสิ
โอ้ยรอดอ่ะ
เป้าหมายสายฟ้าแลบ
ขอแสงสว่างหน่อยค่ะ ทุกคนขอแสงสว่างหน่อย
ขอสิงโตหนึ่งตัวได้ไหม
ขอประวานได้ไหมคะ
ขอปลาวาฬได้ไหมล่ะ
ไปจบ
กินข้าวกันยังคะ กินไก่ไหม
กินอ่ะซื้อมาไม่กินละอิ่มละ
ทำไมล่ะ
เมื่อกี้กินอันนี้ไป2 ชิ้นเนี่ยแล้วก็ตาบะ ทุกคน
วันนี้จะไปออกรถเหรอ
ไปดูรถก็นี่ไงก็เสร็จจากนี้แล้วไปดู
เอ้ย จริงไหมเนี่ย
ใช่
เอาดีๆ
จริง
โอ้ อลังการแท้
เอาผักเอาไว้ไปส่งผัวกลับบุรีรัมย์
โอ้
สุดเลิศ
ขับรถเป็นแล้วนะ
อะไรล่ะ
ขับรถตักเป็นแล้ว รับมือพี่ป๋องไหวไหมถามว่าพี่ป๋องอาจจะรับมือพี่แพรรี่ไหวไหม
จบ คนเขารักกันนะ คนไม่มีแฟนก็ลำบากนิดนึง
เนี่ยฟอร์ดถึงฟอร์ดจะแบบ taste ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยใส่เสื้อปุ๋ยเห็นไหมล่ะพี่แพรรี่ก็ยังแบบ รักอะไร
ลำบากนิดนึงนะคะ ไม่มีแฟนก็ลำบากนิดนึงแต่ลำบากมันก็ไม่นานหรอกค่ะ ใช้ชีวิตต่อไปนะคะสู้ๆ
ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
พูดเล่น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 อยู่คนเดียวดีแล้ว
ขิงอ่ะ
ไม่เป็นทุกข์จริง นะอย่ามีคู่เลยการมีคู่มันมีทุกข์นะ
เอาแล้วอยู่กับฟอร์ดมันเป็นทุกข์เหรอ
ผิดใจกันก็เป็นทุกข์ไม่ได้ดังใจก็เป็นทุกข์
ทำไมเป็นทุกข์เหรอเมื่อคืนยังมีความสุขอยู่เลย
เบื่อหน่ายก็เป็นทุกข์นะคะเชื่อที่จะอยู่คนเดียวไปชิวๆใช้ชีวิตเก๋ๆไปดีแล้วอันนี้พูดในฐานะคนที่มีประสบการณ์ตรง
เออ
นะการมีคู่มันจะต้อง take care กันดูแลกันใส่ใจกันมันต้องมีภาระมีหน้าที่มีความผูกพัน
อืม อืม อืม
นะคะเราก็จะต้องใช้สติถ้าอยู่คนเดียวใช้สติ1เท่ามีชีวิตคู่จะต้องใช้สติเพิ่มเป็น2เท่า
อ่า
จะต้องมีธรรมะประคับประคอง
หนูควรโสดต่อไป
<laughs> จริง เชื่อดิฉันนะคะเชื่อดิฉันเถอะ แต่ถ้าเราไม่มีคู่เราก็ชิวๆไปได้สบายๆดี
เอาแล้วคู่เราดีไหมล่ะ เออ มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันเด็กเออ
ใช่ <laughs> เริ่มเน็ตมาดูเขารักกันโอ้ยโอ้ยน่ารักขอบคุณค่ะ
ปักของขวัญ
ยังไม่เต็มเลยเนี่ย
เอาเหรอ
ทุกคนส่งแสงสว่างมาหน่อยยังไม่หมด
แสงสว่างวูบ599
ทุกคนส่งแสงสว่างมาหน่อยค่ะยังไม่หมดเลย
อยากโสดทันทีค่ะเฮ้ย ทำไมเป็นแบบนั้นอ่ะ
ทุกคนส่งแสงสว่างมาหน่อย ขอแสงสว่างหน่อยค่ะ
ฟอร์ดกลับบ้านไปบอกว่ามีคนทักว่าเหมือนพี่แพรรี่
แดง
ตัดผมทรงนี้เขาก็เลยบอกเอ้าก็ดีนี่เหมือนพี่แพรรี่ก็ดีนี่แกเป็นคนรวยและสวยมาก
จบ ขอบคุณพี่กุ้งขอบคุณพี่ไข่มุกค่ะ ขอบคุณพี่กุ้งพี่ไข่มุกพี่อะไรวะเนี่ยอ่านชื่อไม่
ไหน
อ่านชื่อไม่หมดขอโทษด้วยนะคะ
คุณก้อย
ไม่ใช่เมื่อกี้อ่ะ
คุณน้อง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บูม
มีคนบอกว่าชุดแมทมาก
ไม่ก็จำได้อาจจะฟอจะมาพร้อมแกแหละฟอไม่รู้ว่าแกจะใส่ชุดสีอะไรไง พอเห็นพี่ก๊อฟไลฟ์ปุ๊บขี่รถไปซื้อมา
ไม่ตื่นนะ
แล้วก็ใส่มาเลย
เวลาอยู่ผู้ชายเราก็ต้องแบบทำแบบตัวบิดตัวงอตัวเล็กตัวน้อย
ใช่เหรอ
ตัวเล็กตัวน้อย
สวยเหรอสวยเหรอ
สวยหล่อ
เขาถามว่าสวยเหรอ
สวยหล่อ
สวยเหรอคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอุ้ยคนดู 4,000 เลยอะ ตะกร้ามาเถอะมาแล้ว
<laughs>
ฮารี่สวยขอบคุณค่ะ
สวยมากค่ะวันนี้อู้ย
ใช่เวลาเราอยู่ใกล้ผู้ชายเราต้องแบบตัวเล็กตัวน้อย
เขาถามว่าเสียงแหบเหรอคะ
มีแฟนเขาให้กำลังใจ
เสียงแหบเหรอ
เมื่อคืนนะ เมื่อคืนใช่ไหมเราเมื่อคืนไลฟ์ขายทุเรียนนาน
อ๋อ
เมื่อคืนไลฟ์ขายทุเรียนนานแล้วก็แบตมันหมด
เออ อืม
พอแบตมันหมดก็ต้องเอาไมค์ออก พอชาร์จแบต
อืม
นี่ก็เลยต้องโซโล่เสียงสด
อ๋อใช้ปากเยอะ
ใช่ อย่ามาทะลึ่งนะ ไม่เอาเดี๋ยวช่องทำมากินอย่าไม่เอาไม่เอา
เอาก็ขายทุเรียนไง
งานแต่พักผ่อนน้อยทำงานเยอะใช่ค่ะ
เสียงอ้อนมากเอ้ย
ขอบคุณค่ะ ตัวเล็กตัวน้อยไงทำแบบ เนี่ยผู้หญิงตัวเล็ก
อุ้ยทรงผมเหมือนกันเลย น้องไม่ไปสอนหนังสือเหรอคะ ผมไม่ได้เป็นครูแล้ว
ผมเป็นผอ.ค่ะ
เป็นผอใช่ครับคือผอเขาเข้าโรงเรียนแค่15วันต่อเดือน ใช่ผมก็ ออกมาได้
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้สวยมาก ฟอร์ดน่ารักมากค่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว พี่ตะ ถ่ายรูปนะ
เลิกกักเล็บละ ก่อนนะเต ถึงลิงทิงทิง นี่ไปถ่ายจากตรงนู้นดิหน้าตรง
อุ้ยพี่ไม่ได้อย่าวีนวะ
มาถ่ายข้างมันอ้วนเนี่ยมันจะโดนวีนเนี่ย ถ่ายจากตรงนู้นมาสิเอาเนี่ยออกลูก
เห็นแต่แบบหน้าเอาตรวจ ATK ด้วยเหรอตอนนั้นก็บังหมดเลย
อย่าให้อ้วน
ทำไงอ่ะ เหมยตู หนึ่งสองสาม รูปหนึ่งสองสาม
ได้ไหมครับ
ไม่ดู สวย เฮ้ยสวยสวยค่ะ
ได้ไหม
ได้ทำไมจะไม่ได้ล่ะ
ได้เขาดูตัวเอง
อีกทีหนึ่ง
โอเค
นั่งตรงๆก่อน
นั่งก่อน
นั่งแบบผู้หญิงนั่ง
เก็บแขนนิดนึง แขนใหญ่
อุ้ย
หนึ่งสองสาม ลุงหนึ่งสองสาม
จบ
โอเคขอบคุณครับ
ไหนดู เออเรื่องนี้ธรรมชาติเรื่องนี้ธรรมชาติ เอ้ยน่ารัก เอ้ยน่ารักอ่ะเอ้ยน่ากล้องถ่ายไม่สวยดูสิ เฮ้ยเรื่องนี้เดี๋ยว AirDrop ด้วยนะ
ได้ขอบคุณครับ
เอาแบบถ่ายมุมธรรมชาติที่แบบกำลังคุยกันแบบนี้ตาถ่ายเอาตรงนี้ถ่ายแบบที่ถ่ายให้ฟอร์ดนั่นแหละ
แม่ยิ้มธุรกิจ
อยู่กับแฟนจะมายิ้มธุรกิจยังไง จะมาใส่ลายฉัน
วันนี้ใช้ลิป สีอะไรคะ
อ่ะมองก่อน
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ธรรมชาติธรรมชาติ
ใช้ ยิ้มแห่งความสุข
พอจบ อันนี้เก๋ๆอย่างเงี้ย นี่อย่างเงี้ย
อุ้ยเมมเต็ม
หนึ่งสองสาม
เหมือนตุ๊กตา สวยจ้ะเอ้ย
จบ
เอ้ยแต่สวยมากเลย
วายมีคนบอกวาย
น่ารักมากเลย อุ้ยทรงนี้ก็เท่ดีนะ
เฮ้ยน่ารัก
ดีแล้ว สวยแล้ว
ไป
คนข้างๆเขินทำไม
หนุ่มอบตกับสาวไฮโซ ทุกคนแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไปไหนอะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะเดี๋ยวมาอัดคลิปแป๊บเดียว
เลิก